มาต่อกันที่แม่นกแสก ขวัญใจในเหวง แม่นกแสกพูดอย่างนี้ และในปูจิตรกรเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่เห็นด้วยกับแม่นกแสกเขาแสกแสกแสก <laughs> แม่นกแสกนั้นเป็นฉายาของนางธิดาถาวรเศรษฐ์ เหมือนปะละอดูหน้านี่เหมือนปะละ ฉันจะหารูปมาเทียบก็จะหาว่าฉันใจร้ายไป <laughs> จินตนาการเอาก็แล้วกันเป็นภาระทีมงานอีกนะครับ ดูเอาว่าเหมือนไม่เหมือน แจก แจก <laughs> ธิดาถาวรเศรษฐ์อดีตประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช บอกกระทักษิณเลย มาตรการที่ศาลนัดไต่สวนพร้อม ในวันที่สิบสามมิถุนายนนั้น ธิดาบอกว่ามีบางคนแนะนำนายทักษิณว่าไม่ควรไปเพราะอาจจะถูกจับกุม แต่ดิฉันก็ถือเป็นเรื่องการตัดสินส่วนตัวของนายทักษิณ ซึ่งหากศาลมีการพิพากษาให้ต้องรับโทษใหม่ก็อยากให้นายทักษิณเปลี่ยนความคิด เพราะคนเสื้อแดงหรือเยาวชนที่เคลื่อนไหวทางการเมืองก็ติดคุกมามากมาย และต้องโทษตามคดีอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองด้วย ทนายทักษิณยอมรับการเข้าไปในเรือนจำเหมือนประชาชนทุกอย่างจะคลี่คลาย จะดีต่อทั้งนายทักษิณต่อนางสาวแพทองธารชินวัตร และดีงามต่อประเทศชาติ มีอนาคตทันที แต่หากนายทักษิณไม่อยากติดคุกและมีการต่อรองเชื่อว่าปัญหาจะขยายเพราะหนึ่งปีที่ผ่านมาปัญหาก็ขยายมาแล้ว แม่นกแสก บอกว่าหากนายทักษิณทำใจได้ โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็สามารถดูแลได้ เพราะลูกน้องนายทักษิณอดีตรัฐมนตรีก็ติดคุก ติดโรงพยาบาลราชทัณฑ์ แพทย์รักษาได้ดูแลได้ หากอาการหนักค่อยไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ ไม่ใช่ไปรักษาโรงพยาบาลตำรวจตั้งแต่ต้น จนเป็นปัญหา เอาเว้ยแม่นกแสกของกู แนะนำดีว่ะ เดี๋ยวสร้างอนุสาวรีย์นกแสกให้เลยดีไหม <laughs> คำอุ้ย ตายแล้วเหมือนอะไรอย่างนี้โกรกผมดำอีกนิดหนึ่งนะหนูเอ้ย หนูได้เหวงเป็นผัวเลยแหละนะ <laughs> ขอบคุณทีมงานนะฮะหาคุกให้พี่ได้ดีนัก <laughs> อย่างงี้ไอ้แมว ฟังธิดาถาวรเศรษฐ์เขา สิ่งที่เขาพูดแปลว่ามึงเลิกเอาเปรียบคนอื่นสักทีเถอะไอ้แมว รัฐมนตรีก็เข้าคุกป่วยก็นอนโรงพยาบาลราชทัณฑ์ป่วยมากกว่านั้นไปโรงพยาบาลข้างนอกแล้วกลับเข้าโรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้วกลับเข้าคุกมึงเป็นอะไรจึงวิเศษกว่าคนอื่นว่าไอ้แมว ในใจแม่ธิดาคงอยากพูดอย่างนั้น เอางี้นะแม่นกแสกหนูจะพูดแทนแม่เอง มึงหยุดหน้าด้านได้แล้วไอ้แมวมึงเอาเปรียบคนมาเยอะแล้วมึงปล่อยข้าราชการบ้างนะรัฐมนตรีบ้างรัฐมนตรีช่วยบ้างพ่อค้าที่ช่วยพวกมึงโกงอยู่ในคุกมาเท่าไหร่แล้ว ไอ้คนพวกนี้เวลาป่วยก็รักษาตัวโรงพยาบาลราชทัณฑ์ป่วยหนักกว่านั้นก็ไปโรงพยาบาลข้างนอกรักษาเสร็จก็กลับมาที่คุกแล้วมึงเป็นใครมึงอยู่คุกไม่ได้ไอ้สารเลว อันนี้ inner ของแม่ธิดานะพี่แมวพี่แมวอย่าโกรธหนูนะ หนูแสดงแทนหนูเป็นแค่ stunt เท่านั้นนะ ถ้าถ้าจะโกรธอะไรไปโกรธแม่นกแสกของหนูได้เลยนะพี่นะ แล้วพี่ควรฟังเขาบ้างพี่เอาเปรียบคนมาเยอะแล้วพี่แม่งโคตรหน้าหนาเลย เอาส้นตีนสิบชั้นมาทาบกันแล้วเย็บรวมนี่อาจจะไม่หนาเท่าหน้าพี่นะ ตกลงพี่ป่วยจริงปะเนี่ย ป่วยวิกฤตร้อยแปดสิบวันเลยอ่ะพี่ ตั้งแต่ออกจากคุกมาพี่หาหมอบ้างไหมวะ ถ้าพี่ไม่ได้หาหมอเลยพี่กลับเข้าคุกอีกรอบพี่อยู่แต่ในคุกเถอะ ป่วยนิดป่วยหน่อยป่วยกระจุ๋มป่วยกระจิ๋มพี่ก็นอนโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไป จริงๆนะพี่กลับเข้าคุกปีเดียวอยู่เงียบๆเลย แล้วให้พี่ทวีสอดส่องกราชทัณฑ์จัดห้องดีๆในคุกให้พี่เลยอย่าให้ใครรู้แล้วพี่เงียบเลยนะหายหัวไปเลยปล่อยอีลูกสาวโง่ๆขายทุเรียนที่มันไม่ชอบทุเรียนแต่มันเสือกขายทุเรียนต่อไป พี่ก็โลโปรไฟล์ไปเลยแป๊บหนึ่งก็ปีหนึ่งแล้วพี่ แล้วเรื่องจะเงียบไปเอง แล้วพี่หลุดออกมานี่บริสุทธิ์ผุดพองเลยนะกูติดคุกแล้วอีธิดาไอ้โป ตามที่มึงพูดเนี่ยกูติดคุกให้แล้วมึงจะเอาอะไรกับกูอีกต่อไปนี้กูจะตะเวนช่วยลูกสาวกูกูจะตะเวนช่วยธรรมนัสซื้องูเห่า รอบหน้ากูจะไม่แพ้ แพ้กูไม่เหลืออำนาจต่อรองอะไรเลยกูยังมีคดีหนึ่งหนึ่งสองอีกกูยังมีคดีชั้นสิบสี่อีก เผื่อกูต้องติดคุกอีกในคดีอื่น ทักษิณก็ต้องสร้างอำนาจต่อรองอันนี้เราเข้าใจ แต่อำนาจต่อรองมึงได้มาแล้วมึงต้องเกรงใจ โทษจำคุกแปดปีถวายฎีกาพระเจ้าอยู่หัวมีพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นมึงไม่เคยสำนึกเลยโทษหนึ่งปีไม่ติดเลยอ่ะ โทษหนึ่งปีนี่โทษตามพระบรมราชโองการนะ ไม่ใช่โทษของศาลนะ โทษศาลแปดปี หลังจากนั้นคุณใช้สิทธิ์ตามกฎหมายซึ่งใช้ได้ แล้วคุณได้รับพระมหากรุณาธิคุณติดคุกหนึ่งปี คุณไม่ฟังเลยเหรอ คุณไม่เคารพเลยเหรอ พระเจ้าอยู่หัวที่เมตตากับคุณขนาดเนี้ย คุณยังไม่ยอมเข้าคุกเลยอะ แล้วไปอยู่โรงพยาบาลป่วยจริงไหมเนี่ยเขากำลังพิสูจน์กันถ้าป่วยไม่จริงเนี่ยเท่ากับว่าคุณโกหกพระเจ้าอยู่หัวนะ คุณไม่เคารพพระบรมราชโองการนะ มันไม่ใช่แค่ราชทัณฑ์หรือศาลแล้วนะ คิดบ้างไหมอะ เพราะดังนั้นที่แม่นกแสกแนะนำเนี่ยทำเถอะ ไปยอมรับว่ากูไม่ได้ป่วยหนักขนาดนั้นหรอก พวกมึงไม่เห็นแล้วกูออกจากคุกมากูไม่เคยป่วยเลย กูตะเวนไปตีกอล์ฟบ้างกูตะเวนไปกินนู่นกินนี่กูตะเวนไปหาเสียงปราศัยกูลงใต้กูไปทะเลกูสารพัดจะไปไปต่างประเทศกูยังไปเลยวันที่ศาลอนุญาตให้ไป แล้วกูป่วยตอนไหนว่ากูป่วยกี่โมงกูก็ลืมไปแล้วเนี่ย ยอมรับมาเถอะแมว เนาะ ให้ลูกสาวมันมีทางไปบ้าง ลูกสาวมันจะซวยเพราะพ่อมันเนี่ย ขี้ข้าบริวารมันจะซวยเพราะทักษิณเนี่ย เพราะฉะนั้นธิดาพูดถูกแล้ว ฟังธิดาให้ดีๆ คำแปลก็คือว่ามึงเลิกหน้าด้านได้แล้วไอ้แมว เอาเปรียบคนอื่นไงติดคุกไม่ได้ไงคนอื่นติดได้ไงกูติดไม่ได้สถานการณ์จึงเป็นอย่างนี้ไง เอาเปรียบไง ขี้โกงไง นี่แหละ